สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รัก รายการวาไรตี้ ไลฟ์ and Music นะฮะก็พบกับคุณผู้ฟังเช่นเดิม 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับกับบทเพลงเพราะเพื่อชีวิตทุกยุคทุกสมัย เพลงเพื่อชีวิต แล้วก็มีสาระต่างๆนะฮะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกันได้ครับ รบกวนคุณผู้ฟังนะครับลองเข้าไปนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะที่ช่องวาไรตี้ไลฟ์ด้วยนะครับ เพราะอีกไม่นานนะรายการนี้ก็จะมีรูปแบบของการท่องเที่ยวทั่วประเทศ นะแล้วก็อาจจะมีต่างประเทศเข้ามา ปนไปด้วยนะครับมีทั้งวิดีโอดีๆ YouTube สวยๆนะครับบทความดีๆนะซึ่งต่อไปก็จะดำเนินการแบบนั้นนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับดีเจอัธยาศัยดีทัศสุเมธม้าบุญสง่าสุภฤกษ์ด้วย แล้วก็ น้องนิรชาจากสุพรรณบุรีด้วยโอเคนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับแล้วช่วงนี้นะฮะในภาคปกตินะฮะเราก็ ยัง เล่นอยู่นะครับดังนั้นท่านที่ฟังทางเว็บไซต์ www.fm103healthstation.com นะฮะก็ยังฟังปกตินะฟังได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ ทั่วโลกนะฮะถ้าหากมีออนไลน์นะครับ ส่วนไลฟ์สด ก็คงจะพูดสดๆนี่แหละนะพูดสดๆผ่านหน้ากากเนี่ยฮะผ่านแมสเข้าไปเนี่ยได้ยินบ้างไหมอ่ะ ต้องได้ยินนะถ้าไม่ได้ยินก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะใช่ไหมฮะได้ยินนะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะ ครับคุณผู้ฟังครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะฮะผู้อุปถัมภ์รายการนั่นก็คือร้านขายยา Drug Universe อยู่สี่แยกแก่งเซียนตำบลแก่งเซียน อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ติดกับ ตลาดแก่งเซียนนะ แล้วอยู่ ติดกับถนนแสงจุโตหาง่ายนะครับมีที่จอดรถสะดวกสบายนะที่นี่ก็จำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกชนิดและตอนนี้ก็มี pre-order ครับคือเครื่องมือค้ำยันนะเครื่องมือแพทย์นะเครื่องมือค้ำยันเครื่องดูดเสลดนะครับแล้วก็เป่าคอนะต่างๆนะ ปรึกษาหารือกันนะทางด้านสุขภาพครับโทรไปที่ เภสัชกรหนุ่มอัธยาศัยดีวัชรพลมีดีครับหรือว่าคุณอาร์ต 0821820844 ครับ 0821820844 ร้าน Drug Universe เปิดบริการทุกวันครับตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาครับ 7 นาฬิกานะครับไปจนถึง 22 นาฬิกานะครับก็ ขอบคุณนะฮะสำหรับหลายๆท่านนะฮะที่อยู่กาญจนบุรีแล้วก็ชื่นชมมานะฮะบอกว่าร้านนี้บริการดีจริงๆเลยและที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ เวลา 4 ทุ่มหรือว่า 22 นาฬิกายังเปิดอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะ ใครที่ตั้งใจป่วยในตอนนี้ไม่ใช่ดินะบังเอิญป่วยอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ ว่าไงจ๊ะน้องนี่ราชานะครับนะขอเพลงเข้ามาบอกว่าพี่ขอเพลงค่ะ1เพลงค่ะอ๋อครับได้ ทัศสุเมธม้าบุญสง่าสุภฤกษ์นะฮะดีเจหนุ่มทัศน์นะ ดีเจที่เรียกว่า ทำอะไรก็จิตใจอาสาไปหมดนะคนคนนี้นะครับเป็นคนที่ ทำงานดุยๆนะทำงานแล้วมีผลงานนะดีเจหนุ่มทัศน์นะยอมรับเลยนะครับเราเป็นคนที่รักเพื่อนรักพ้องเป็นคนที่จริงใจนะจริงจังจริงใจกับชีวิตด้วยชอบทำบุญด้วยนะตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า ครั้งที่13แล้วมั้งจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะที่อะไรนะสำนักสงฆ์ ขุนด่านใช่ไหม เดี๋ยวไงก็พูดคุยกันเนาะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ครับผมได้ยินไหม ครับเพลงอะไรดีครับ
ยินดีไม่มีปัญหา
ยินดีไม่มีปัญหานะ
ค่ะ
เราจะไปมีปัญหา
ทุกสายเลยนะคะ
อะไรนะ
เสียงทุกสายเลยให้หนุ่มแบงค์กับหนุ่มทัศน์แล้วก็คุณน้องแล้วก็ น้องกุ้งน้องสาวน้องสบงทุกสายทุกเสียงเลยค่ะ
ให้ทุกสายทุกเสียงเลยนะ
ค่ะทุก
โอเคได้ยินเสียงตัวเองไหมเนี่ยได้ยินไหม ได้ยินชัดไหม โอเคนะครับ ครับ บอกด้วยสิจากไหนแล้ว สาวสุดสวยนะโอเค <laughs> สาวสุดสวยหรือสาวสุดซอยฮะ โอเคได้ฮะเดี๋ยวเล่นให้นะครับยินดีไม่มีปัญหานะครับ แล้วเพลงนี้เขาก็ชื่อเพลงดีนะยินดีไม่มีปัญหา คนไม่มีปัญหานี่ไปที่ไหนมันก็สบายใจนะยินดี ยินดีไปทั่ว ไม่มีปัญหา โอเคป่ะฮะ หลายท่านบอกว่าเอ๊ะวันนี้นะฮะแบงค์มาแปลกนะใส่หมวก แสดงว่าเพิ่งจะไปปลูกต้นไม้มาทีท่าไม่ใช่ฮะคนละเรื่องฮะเพราะว่าฝนมันตกไงนะฮะฝนมันตกพลำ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 นะ ปกติแล้วนะไม่ใส่ผ้าโพกหัวก็ต้องใส่หมวกผ้าใช่ไหมแต่อันนี้มันกันฝนได้ไง เข้าใจนะครับนะแหม หลายท่านบอกเอ๊ะเพิ่งจะไปเก็บเห็ดมานะหรือไปแคะหน่อไม้มานะ <laughs> เอออ่ะหนุ่มทัศน์สวัสดีครับ จ้าว่าไงจ้า
ยัง
อะ
แล้วหมายเลยใช่ไหม
ออกหน้าใหม่แล้วออกหน้าใหม่แล้ว
ครับ นี่ชุมทางไลฟ์สดด้วยคือกฐินของผมน่ะทอดปีที่แล้วอ่ะ64เป็นปีที่13ครั้งที่13 ปีเนี่ยเป็นปีที่14ครั้งที่14วัน
อืม
อาทิตย์ที่6พฤศจิกายน2565นะ
ครับผม
โอเคก็เรียนเชิญรับฟังเป็นท่านนะร่วมเป็นกรรมการทอดกฐินสามัคคีด้วยกัน
ครับ
นะครับนะตามจิตศรัทธาแล้วกันนะครับขอรายชื่อก่อนนะ
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ดีเจแบงค์เป็นกำลังใจให้กับผมนะเราก็คบกันมา20กว่าปีแล้วนะเราเข้าใจกันดี
ยินดีฮะยินดี
มีอะไรที่เราช่วยกันได้เราก็ช่วยกันเนอะดีเจแบงค์เนาะ
นะคนทำงานคนทำงานคนจริงจังคนจริงใจเนี่ยต้องได้รับการสนับสนุนนะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเดี๋ยวผมขอสองเพลงนะ
อ่า นะ อ่า ครับเพลงอะไรดีครับ
ขอเพลงตลอดเวลาของพงศิษฐ์คัมภีร์อ่ะ
ตลอดเวลา
ของพงศิษฐ์คัมภีร์และอีกเพลงหนึ่ง
ครับ
ของ มิสไฮเปอร์รักแท้ในคืนหลอกลวงครับ
รักแท้ในคืนหลอกลวงนะ
สองเพลงใช่สองเพลงเนี่ยผมขอมอบเป็นพิเศษสุดๆให้กับคุณน้องและต่อวัฒกิจอาหารเสริมคุณเอปอโจหวยและก็ที่โทรเข้ามาใช่ไหมไม่ใช่ไหมไม่ภาษาเกาะไหม
ที่โทรเข้ามานี่สาวสุดซอยนะ
เอาสามสุดซอยเอาทีดีสามสุดซอยมอบให้กับสามสุดซอยแล้วก็แม่ไม้ภัยสามกอแล้วก็ให้กับทุกเสียงสายที่โทรเข้ารายการของผมไม่จะเป็นหนุ่มใบทองหนุ่มห้วยน้ำโจร คุณยายสุดสร้างทางดีเจน้องกุ๊กกี้นะคนสวยคนน่ารักเนอะ
ครับ
แล้วก็ หนุ่มใบทอง ทุกเสียงทุกสายที่โทรเข้ามาของลุงทัศน์แล้วฟังรายการของดีเจแบงค์อยู่นะ
ครับผม
ขอมอบให้กับทุกท่านที่ฟังรายการอยู่ทาง Facebook ของดีเจแบงค์ด้วยนะ Facebook ของดีเจแบงค์ด้วยแล้วก็ทางคลื่น103ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ให้กับทุกท่านทุกชมทุกท่านเลยนะครับนะพิเศษสุดให้กับดีเจแบงค์คุณน้องและต่อวัฒกิจอาหารเสริมนะครับแล้วก็สมุนไพรของคุณน้องและต่อวัฒกิจอาหารเสริมนะครับนะ0809740049 0809740049นะครับทุกท่านเลยนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับ หนุ่มทัศน์นะฮะว่าที่ร้อยตรีทัศเมธม้าบุญสง่าสุภฤกษ์นะครับตอนนี้ก็ทำหนังสือพิมพ์ด้วยเนาะแล้วก็ดูแลเรื่องราวข่าวไปด้วยจากนั้นก็จากรายการวิทยุนะก็โอเคนะฮะเป็นดีเจนะครับที่เรียกว่าต้องบอกว่าเป็นนักจัดรายการนะ นักจัดรายการเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่เรียกดีเจกันนะสมัยก่อนนี่เขาจะเรียกนักจัดรายการเพราะว่ากว่าจะจัดรายการได้เนี่ยต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวบทกฎหมายต่างๆนะฮะของกสทช.เนาะ เคยมีโอกาสนะฮะพูดคุยกับท่านผอ.สุนันทานะฮะผอ.ของกสทช.นะครับนะ ท่านบอกว่า เดี๋ยวต่อไปเนี่ยครับก็คงจะมีการจัดอบรมนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีใบผู้ประกาศอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้มีทุกคนแล้วเวลาเราพูดภาษาไทยต้องพูดให้ชัดอะไรเงี้ย รอเรือคือรอเรือลอลิงคือลอลิง อักษรควบกล้ำก็คือควบกล้ำอะไรประมาณนี้แต่ที่สำคัญที่สุดครับนั่นก็คือกฎหมายของโซเชียลนะฮะ โดยเฉพาะเวลาเราจัดรายการวิทยุเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เรียกว่า ต้องพร้อมนะฮะต้องพร้อม ที่จะเรียนรู้นะถึงจะ เป็นผู้ดำเนินรายการได้นะเขาเรียกว่านักจัดรายการนะสมัยตั้งพี่เอกชัยเข้ามาแล้วพี่นุชภูเศษนะครับช่วงนั้นดีเจหนุ่มทัศน์ดีเจนุ หมอนุอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แบงค์ลำน้ำแควนะฮะช่วงนั้น ครับตรงนี้ฮะเพราะว่าเขาจะมีกฎระเบียบ ในการที่แพร่กระจายเสียงออกไปเพราะเราไม่สามารถลบ ได้เหมือนหนังสือพิมพ์ถูกต้องไหมหนังสือพิมพ์ยังขอโทษขอโพยได้นะพิมพ์ออกมา แต่ผู้ดำเนินรายการเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยต้องรับผิดชอบคำพูดเนี่ย น่ากลัวมากๆเลยนะแล้วตอนนี้เพื่อนๆก็เจอปัญหากันเยอะเหมือนพอสมควรนะครับเวลาประกาศ สินค้าต่างๆเนี่ยนะ โดยผู้ให้ประกาศให้ทำโฆษณานะครับเขาก็ไม่คิดอะไรมากแต่คนที่รับผิดชอบก็คือดีเจกับเจ้าของสถานี นะแล้วก็ติดตามไปด้วยนะครับผู้ให้ประกาศโดนเหมือนกันเลยนะท่านต่ำ100,000 บาทนะ200,000 บาทนะอย่างเงี้ย ที่เพื่อนๆกันนะที่โดนอยู่นะตอนนี้ก็มีที่ พิษณุโลกนะพิษณุโลก เดี๋ยววันหลังนะครับก็จะเชิญนะฮะผู้ที่เขาดูแลเรื่องกฎระเบียบต่างๆนะฮะในการโฆษณาอะไรต่างๆนะฮะทางออนไลน์นะฮะเข้ามาพูดคุยด้วยนะครับก็เป็น เรียกว่าผู้การนะฮะซึ่งดูแลภาคกลางนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะว่าไงจ๊ะ อ่ะ รายการนี้เล่นเพลงนะแล้วก็นิตยสารทางอากาศนะครับไม่ได้ขายผลไม้ขอได้ครับ <laughs> ไม่ได้ขายทุเรียน <laughs> เอออ่ะ ใจคนคอยนะ ใจคนคอยอ่ะให้พี่แบงค์แล้วให้ใครอีกอ่ะให้พี่แบงค์คนเดียวเหรอ อ๋อครับ ครับ ครับแล้วน้องจ๋าไม่ได้ทำงานเหรอวันนี้ฮะ นะก็แซวกันไปนะขอบคุณนะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะ จากอำเภอด่านขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีขอบคุณนะสำหรับคุณอธิยา นะรับชมอยู่ด้วย อะไรเนี่ย เป็นกำลังใจให้ดีเจแบงค์ลำน้ำแควครับทัศสุเมธม้าบุญสง่าสุภเลิศครับโอเคนะฮะมีใครบ้าง นะที่ชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้ครับนะยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับติดตามนะติดตามช่อง วาไรตี้ไลฟ์นะช่อง YouTube หน่อยก็แล้วกัน ช่วงนี้ยังรับโทรศัพท์อยู่นะครับรับโทรศัพท์อยู่นะครับเดี๋ยวพอเล่นเพลงปุ๊บนะฮะไลฟ์สดแล้วก็ ขอตัดแล้วกันถ้าไม่ตัดเขาบล็อกเราแน่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เพลงอะไรนะ ฮะ หยุดตรงนี้ อ๋อแล้วเราทำไมถึงหยุดตรงนี้ที่เธอมีนึกยังไงขึ้นมาล่ะฮะเนี่ย อ่ะ จริงๆเลยคนนี้อ่ะหยุดตรงนี้นะ ที่เธอนะ ไม่โกหกเขานะ อย่าไปโกหกเขานะบาปกรรมนะอย่าไปโกหกสุภาพสตรีบาปนะหนุ่มไรอ้อย อยู่ตรงนี้ที่เธอจริงๆนะ นะ จริงๆโอเค <laughs> โอเค โอเคฮะเดี๋ยวเล่นให้นะงานเพลงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะ โอเคฮะ คุณผู้ฟังก็ฝากไว้ด้วยนะครับสถานีวิทยุ FM เพื่อสุขภาพ FM 103 เมกะเฮิรตซ์อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับตรงนี้ก็ ช่วงนี้นะครับก็เป็นที่ตั้งของสมาคมสื่อ การท่องเที่ยวนะของจังหวัดกาญจนบุรีโดยท่านนายกหญิงนะอาจารย์ปุ้ยหรือว่าอาจารย์จารุณีกระถินหอมนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต่อไปนะสำหรับท่านที่ ต้องการข้อมูลนะเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ 0929412422 ครับ 0929412422 นะหรือว่าติดต่อไปโดยตรงที่อาจารย์ปุ้ยก็ได้เช่นกันเนาะครับ ท่านที่ยังชมไลฟ์สดอยู่นี้นะโอเคให้กำลังใจนะฮะกำลังใจก็แล้วกันนะครับตอนนี้พูดไปด้วยนะแล้วก็ รับโทรศัพท์ไปด้วยนะฮะโอ้โหนะขอโทษด้วยนะครับ3สายนะไม่ทันจริงๆอ่ะโอเคนะครับโทรเข้ามาใหม่ 9412422 ครับ 0929412422 งานเพลงที่ขอไว้ขณะนี้นะฮะจากที่โทรเข้ามาพูดคุยกันทาง 0929412422 ก็มีรักแสนเศร้า รักแสนเศร้าของดอนสารเบียบนะจากสาววังสาลานะรอฟังอยู่โอเคนะรอครู่หนึ่งยินดีไม่มีปัญหานะฮะยินดีไม่มีปัญหา ยินดีไม่มีปัญหา สาวสุดซอยใช่ไหมสาวสุดซอยเนาะ โอเคฮะตลอดเวลานะตลอดเวลาตลอดเวลานะฮะหนุ่มทัศน์นะว่าที่ร้อยตรีทัศเมธม้าบุญสง่าสมฤกษ์นะครับที่ขอมาครับแล้วก็อีกบทเพลงหนึ่งนะ ใจคนคอยนะใจคนคอยน้องจ๋านะครับเขาชื่อน้องจ๋านะ ที่ด่านมะขามเตี้ย นะครับ ก็มอบให้กับพี่น้ำตาลนะฮะพี่น้ำตาลก็ ภูมิใจฮะพี่น้ำตาลนะเอานามสกุลภูมิรินทร์ไปใช้นะฮะขอบคุณนะครับเอ้จริงๆพี่เขาเป็นพี่สาวแม่เราเนี่ยโอเคนะพี่ผม ตามไปใช้เองอะนามสกุลภูมิรินทร์นะโอเคนะครับพี่ โอเคนะน้องจ๋านะอาจจะเป็นหลานมั้งนะเป็นหลานของพี่น้ำตาลเนาะนะครับที่โทรเข้ามาในรายการ งานเพลงต่อไปครับ สองบทเพลงครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อไปนะ งั้นช่วงนี้ นะครับช่วงนี้ก็เป็นรถไฟ ซึ่งเดินทางจากกาญจนบุรีไปสถานีน้ำตกครับคุณผู้ฟังที่อยู่ต่างจังหวัดนะท่านใดที่ยังไม่เคยนั่งรถไฟ มาเมืองกาญจนบุรีเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่ามีเส้นทางรถไฟสายมรณะผ่านด้วยนะเส้นทางประวัติศาสตร์ผ่านนะรีสอร์ทสวยได้นะรีสอร์ทบ้านริมแควริมน้ำซึ่งแบงค์ลำน้ำแควก็เคยทำงานอยู่ที่นั่นด้วยนะ25 ปีนะที่นี่เขาก็มีบริษัท River Fair Garden นะจัดทัวร์ต่างประเทศแล้วก็บริษัทท่องเที่ยวทางรถไฟนะซึ่งก็ทำร่วมกับการรถไฟ 16 โปรแกรมนะแบงค์ลำน้ำแควก็ดูแลนะฮะระบบทัวร์อยู่ที่นั่นมาก่อน นะครับ บรรยากาศสวยฮะบ้านริมแควริมน้ำสวยมากนะมานั่งรถไฟแล้วก็ชมทิวทัศน์ของเมืองกาญจนบุรีรับรองนะฮะท่านจะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปคุ้มค่ากับวันหยุดของท่านเลยล่ะนะสำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดครับ แล้วท่านที่อยู่ต่างจังหวัดครับก่อนจะเล่นเพลงนะฮะขอประกาศอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ท่านที่ต้องการร่วม บุญร่วมกุศลนะสร้างสถานธรรมเต๋อเหอจังหวัดกาญจนบุรีครับตอนนี้ก็เริ่มร่างโครงสร้างขึ้นมาแล้วเป็นโครงสร้างนะแต่ยังไม่ได้สร้างนะครับ ร่างเป็นโครงสร้างขึ้นมาแล้วสวยมากเลยนะเดี๋ยวจะ เรียกว่า ส่งรูปไปให้ดูทางเฟซก็แล้วกันนะครับสวยมาก ธนาคารกสิกรไทยบัญชีเลขที่ 115264329 9 115264329 แล้วก็ 9 สาขาโรบินสันกาญจนบุรีครับ จากนั้นนะฮะติดต่อเพิ่มเติมมาที่ 091 449 0032 ครับ 091 449 0032 ครับ โอเคไหมอ่ะ โอเคนะครับถ้างั้นนะฮะช่วงนี้ ฟังครับที่คุณผู้ฟังถามถึงกันเข้ามานะ สัก2บทเพลงก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อครับ งานเพลงแรก อะไรเนี่ย <laughs> เอิร์นเดอะสตาร์นะโอเคนะครับเดี๋ยวเล่นให้นะจาก ท่านที่แนะนำเข้ามาจากแม่ฮ่องสอนนะจากนั้นก็ตามไปด้วยบทเพลง ของเบียร์วรวุฒินะฮะเบียร์วรวุฒิ น้องนิรชาจากสุพรรณบุรีนะฮะแนะนำเข้ามานะครับบอกว่าชอบเพลงนี้มากเลยแล้วก็มอบให้กับคุณผู้ฟังที่อยู่กาญจนบุรีนะทุกๆคนเลยนะที่มองโลกในแง่ดีนะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะเป็นคนที่จิตใจบวกนะแล้วก็จิตใจสร้างสรรค์นะบุพเพสันนิวาสของเบียร์วรวุฒินะสองบทเพลงครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ว่าจะหยุดไลฟ์สด เดี๋ยวคุณผู้ฟังที่เคยขอเพลงเข้ามา ทางไลฟ์สด จะน้อยอกน้อยใจ เคยกลับไปย้อนดูแล้วปรากฏว่าขอกันเข้ามานะฮะหลังจากจัดรายการไปแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะเล่นให้ได้ไง จริงป่ะ โอเคนะช่วงนี้นะฮะขอเข้ามาได้เลยครับนะ เรื่องเพลงก็เล่นไปนะฮะคิดว่า Facebook คงไม่ล็อกนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้จงใจที่จะไปเปิดเพลงตรงนั้นอยู่ ไลฟ์สดก็ ออกมาจาก เครื่องเสียงแล้วโอเคนะครับ ให้กำลังใจกับทุกคนเลยนะครับช่วงนี้ยังไงก็ยังอย่าประมาทแล้วกันนะอย่าเพิ่งประมาทเพราะยังไงโควิดนั้น ก็อยู่ใกล้ๆเราแล้วล่ะ มีไหมเอ่ยนะ ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะฮะหลายท่านนะครับที่ส่งกำลังใจกันมานะครับ จากนักจัดรายการวิทยุชื่อดังนะฮะนินจาปริยานนท์กรุงเทพมหานครด้วยเช่นกันนะครับที่ให้กำลังใจมาขณะนี้แล้วก็ทัศน์สุเมธมาบุตรสง่าสุภเริกยังชมอยู่นะโอเคนะขอบคุณมากเลย คุณอาทิตยานะขอบคุณครับนิราชายังชมอยู่นะขอบคุณนะครับยังชมไลฟ์สดอยู่ครับ ขอบคุณนะฮะ ทุกเสาร์อาทิตย์เราเจอกันเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกากับรายการ วาไรตี้ไลฟ์แบงค์ลำน้ำแควทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ครับ กับคลื่นความถี่ 103 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ FM เพื่อสุขภาพ 103 อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ข่าวดีมาแล้ว เปิดแล้ว สุดยอดถึงท่านผู้ใช้รถทุกชนิด สบายใจไร้กังวลต้องแบตเตอรี่แมคคานิก